สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็มาให้ดูระบบนะครับ เป็นระบบที่เอาไว้จัดเก็บประวัติการใช้ครุภัณฑ์นะครับ ตามแบบฉบับ ของระเบียบนะครับ ของราชการของอาชีวะนะครับ ก็คือพสามหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ซึ่งในตัวระบบเนี่ยก็ จะเป็น ระบบที่ไว้จัดเก็บว่าเครื่องนี้ครุภัณฑ์นี้ใช้งานยังไง แล้วก็มีการจัดเก็บครุภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีวัสดุด้วยนะครับ ว่าวัสดุนี้เก็บไว้ที่ไหน ครุภัณฑ์นี้เก็บไว้ที่ไหน พวกวัสดุเนี่ยมันก็ใช้งานเลยถูกไหมครับ แต่ครุภัณฑ์เนี่ย ก็จะมีการประวัติการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบเลยดีกว่านะครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อมูลพื้นฐานนะครับ วัสดุครุภัณฑ์ผู้ใช้งานโปรไฟล์เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วออกจากระบบนะครับ สี่ข้างล่างนี่ครับ สี่อันนี้ครับ ผู้ใช้งานเนี่ยก็เป็น ทั่วๆไปครับ ไม่มีอะไรทั่วๆไป ผู้ใช้งานก็เอาไว้เพิ่ม แอดมินนะครับ เพิ่มครู เพิ่มผู้ใช้งาน เพิ่มใครก็ได้ครับที่จะมาใช้งานนะครับ ต่อไปก็เป็นโปรไฟล์ของ User นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็ออกจากระบบนะครับ ข้อมูลพื้นฐานเนี่ย ก็จะมีข้อมูลห้องนะครับว่า ห้องอะไร ห้องเรียนไหน ห้องประชุม ห้องเก็บของอะไรก็ว่าประมาณนะครับ ต่อไปก็เป็นประเภทงบประมาณ แล้วก็สถานะนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการเพิ่มนะครับ ส่วนเพิ่มเข้ามานะครับ สี่สองสอง ผมเพิ่มไปอีกก็เป็น สี่สามสาม อ่ะ สี่สองสาม ไว้ขึ้นมาครับ สี่สองสาม แบบนี้ ประเภทงบประมาณก็เพิ่มเข้าไปก็เหมือนกันนะ มีงบประมาณอะไรเข้ามาครับ สถานะวัสดุมีอะไรบ้างก็เพิ่มเข้าไปครับ ก็เป็น master ครับ เป็นข้อมูลแบบ master นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลพื้นฐาน ต่อไปเป็นวัสดุทั่วไปครับ วัสดุทั่วไปเนี่ยก็จะไม่มีรายงานนะครับ ไม่มีรายงานพอสามหนึ่งศูนย์เก้า เพราะว่ามันเป็นวัสดุทั่วไป นะครับ ก็เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนนะ ข้ามไปก่อนแล้วกัน ส่วนที่มันมีรายงานพอสามหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยก็คือครุภัณฑ์นะครับ ก็คือจะเป็นรายการการใช้ครุภัณฑ์ ก็จะมีเบสิกพื้นฐานก่อนเลยครับ ก็จะมีประเภทครุภัณฑ์ นะครับ เป็นอะไรคอมพิวเตอร์ เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องปริ้นโน้ตบุ๊ก หรือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับ ก็ใส่ประเภทลงไป นะครับ ต่อมาก็เป็นรายการครุภัณฑ์นะครับ ก็เอา โปรเจคเตอร์เมื่อกี้แหละครับมาใส่นะครับ นี่ครับเข้ามาเลือกนะครับ อยู่ห้อง สี่สองสาม นะครับ ประเภทครุภัณฑ์เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ใช้งานได้ปกติ งบประมาณคืองบไหนก็ใส่เข้าไปเห็นไหมครับ ก็เป็น master นะครับ master มาจากข้อมูลพื้นฐาน ตรงนี้เราก็มาใส่เลขครุภัณฑ์นะครับ ก็เป็นรหัสครุภัณฑ์นะครับ ง่ายๆคือ serial ตัว serial number นะสมมติว่าผมใส่ เก้าเก้าเก้า ไปแล้วกันนะครับ เก้าเก้าขีดหนึ่ง หมายเลขเครื่อง เก้าเก้า ขีดหนึ่งขีด กอไก่ เลขทะเบียนนะครับ เก้าเก้าขีดหนึ่งขีดกอไก่ขีดกอไก่ นะครับ แบบนะครับ แล้วแต่อ่ะ สมมติว่าผมใส่ไปก่อนนะครับ ดำ เขียว นะครับ แล้วปี สองห้าหกห้า เครื่องละหมื่นห้านะครับ ลักษณะก็คือ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วกันนะครับ เขียนแค่นี้พอ กดบันทึกเข้าไปนะครับ ก็บันทึกสำเร็จแล้ว ว่ามีครุภัณฑ์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ห้องนี้นะ รหัส serial number คือ serial นี้ ประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นการ ส่งซ่อมนะครับ หรือว่าเป็นประวัติการใช้งานนะครับ เป็นการส่งซ่อมหรือว่าประวัติการใช้งานนั่นเองนะครับ สมมติว่าผมเพิ่มไปนะครับ ก็เลือกครุภัณฑ์นะครับ เลขครุภัณฑ์ตัว เก้าเก้าขีดหนึ่งนะครับ ตัวหมายเลขครุภัณฑ์เก้าขีดหนึ่งก็คือโปรเจคเตอร์ตัวเมื่อกี้แหละที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ สิบสอง เช็ควันนี้นะครับ วันที่สิบสอง อ่า จำนวนเช็คงานก็คือประมาณ สองร้อย สองร้อย ชั่วโมงแล้วนะครับ ประวัติ นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ แหล่งหลักฐานก็คือ แอดมิน จำนวนเงินที่ส่งซ่อมไม่มีครับ ศูนย์ กดบันทึก ก็ใส่ศูนย์ลงไป เห็นไหมครับ ก็มีประวัติการใช้งานแล้ว นี่ครับ เข้ามา สมมติว่า เพิ่มเข้าไปอีกครับ ในรูปพันธ์ สมมติว่าใช้วันที่ ยี่สิบหก จำนวนใช้งานไป ห้าร้อย ชั่วโมงแล้ว สมมติว่า หกร้อย แล้วกัน ประวัติพังนะครับ ภาพเบอร์ พังครับ ภาพเบอร์ แหล่งหลักฐานครับ ก็คือ แอดมินนะครับ แอดมินเป็นคนตรวจ จำนวนเงินที่ส่งซ่อมครับ ห้าร้อย ก็กดบันทึก นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่รายงานครุภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นแค่รายงานเฉยๆนะครับ ว่า ห้องไหนเป็นยังไงบ้างครับ ห้อง สี่สามสาม สี่สองสาม ครับ แบบนี้ครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายงานครุภัณฑ์ทั้งหมดนะครับว่ามีกี่ชิ้นนะครับใช้งานได้ปกติกี่ชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ search สี่สองสองเห็นไหมครับ สี่สองหนึ่ง นะครับไม่มี ต่อมาก็เป็นแบบรายงานพอสามหนึ่งศูนย์เก้านะครับ เห็นไหมครับแล้วก็กดค้นหาครับเมื่อกี้ก็คือ เก้าเก้าขีดหนึ่ง ใช่ไหมครับแล้วกด enter นี่เห็นไหมครับก็จะขึ้นมาแล้วครับเลขหมายเลขครุภัณฑ์ก็คือ เก้าเก้าขีดหนึ่ง นี่ครับก็จะมี ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ กดดาวน์โหลด พี ดี เอฟ เห็นไหมครับก็จะมีรายการหมายเลขครุภัณฑ์ เห็นไหมขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ประวัติการใช้งานครับจำนวนชั่วโมงใช้งานประวัติ เห็นไหมครับขึ้นมาเป็นแบบพอสามหนึ่งศูนย์เก้าครับ คือเป็นประวัติการใช้งานครุภัณฑ์นั่นเอง นะครับเป็นไงครับก็สะดวกนะครับ ก็คือไม่ต้องมานั่งเขียนกระดาษนะครับหรือว่ามานั่งจดใส่สมุดรายงานครับก็เก็บใส่ระบบเลยครับ ใครจะมาตรวจก็ตรวจง่ายนะครับจะใช้งานก็ใช้งานง่ายนะครับ อันนี้เป็นของครุภัณฑ์นะพอหนึ่งสามศูนย์เก้า เดี๋ยวจริงๆในระบบเนี่ยมีวัสดุให้เราด้วยนะครับ ก็คือเป็นการเก็บวัสดุครับ เก็บวัสดุครับ สมมุติให้ดูนะครับเช่น ไปที่ประเภทวัสดุก่อนนะครับเราก็เพิ่มได้ครับสมุดปากกา นะครับดินสออะไรเงี้ยเราก็เพิ่มเข้าไปครับ เสร็จแล้วไปที่รายการวัสดุ กดเพิ่มครับ เช่นรหัสวัสดุครับเป็น แปดร้อยขีดหนึ่ง หมายเลขประจำตัววัสดุแปดร้อยขีดหนึ่งขีดหนึ่ง จำนวนเงินหกร้อย นะครับ ปากกา วาดรูป นะครับอยู่ห้องสี่สองหนึ่งนะครับประเภทวัสดุคือปากกา ใช้งานได้ปกติซื้อมา เป็นงบนี่ครับกดบันทึก เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไปดูที่หน้ารายงานก็จะมีรายงานบอกว่าห้องนี้มีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีบอกเห็นไหมครับมีปากกา สามารถค้นหาได้ครับจากตรงนี้เห็นไหม ส่วนห้องหาห้องสี่สองสองใช่ไหมครับเราก็ search สี่สองสอง สี่สองสอง เห็นไหมก็จะเห็นเฉพาะห้องสี่สองสอง โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นระบบนะครับ ที่ใช้งานสะดวกนะครับสำหรับ จัดเก็บวัสดุครุภัณฑ์แล้วก็ทำใบพอสามหนึ่งศูนย์เก้านะครับ